มีเพื่อนๆนะคะถามเข้ามาว่ามีวิธีกำจัดเห็บหมัดที่ดีที่สุดไหมคะมอมอคุณแม่จ๋านะคะการกำจัดเห็บหมัดที่ดีที่สุดนะคะมันต้องดูที่อาการของเห็บหมัดว่ามีลักษณะแบบไหนนะคะวันนี้มอมอแบ่งเป็นสามอาการแล้วก็มีวิธีแนะนำกันนะคะเห็บหมัดเป็นแบบนี้เอ้ยนี่เห็นไหมอาจจะมองไม่ชัดไม่เป็นไรนะคะคือแบบแรกนะคะสำหรับคุณแม่ที่ไม่มีเห็บหมัดเลยแต่อยากจะป้องกันไว้ก่อนทำยังไงดีนะคะมันจะมีตัวยาที่เป็นแบบกินนะคะคือไป search หาได้เลยหรือไปตามโรงพยาบาลสัตว์จะมีขายกันนะคะมันจะเป็นเม็ดให้กินคุมเห็บได้สามเดือนหกเดือนนะคะแต่อันนั้นก็ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงอาจจะไม่เหมาะสำหรับแม่ๆบางท่านที่งบน้อยนะคะและก็มีอีกแบบนึงนะคะสำหรับป้องกันนะคะก็คือเป็นแบบหยอดนะคะตัวนี้ก็หยดหลังนะคะหยดไปหนึ่งตัวต่อหนึ่งหลอดแล้วก็คุมเห็บและหมัดได้หนึ่งเดือนคือปล่อยหมาไปเลยค่ะเห็บหมัดก็จะยังไม่ขึ้นเพราะตัวยาจะยังคงประสิทธิภาพอยู่ในตัวน้องหมาก็คือแบบหยดหลังนะคะแบบนี้ก็ราคาย่อมเยาขึ้นมาหน่อยค่ะ และก็แบบที่สองค่ะสำหรับน้องหมาที่มีเห็บหมัดแต่ยังไม่มากอาจจะมองเห็นแค่แบบวิ่สี่ตัวห้าตัวแต่แบบมีความตื่นตกใจแล้ววิ่ไม่ได้แล้วต้องจัดการและต้องป้องกันแล้วก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันเป็นแบบหยดหลังเหมือนกันนะคะคือตัวเนี้ยพอหยดลงไปเสร็จภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเห็บหมัดก็จะตายให้เราเห็นแห้งติดผิวน้องหมาเลยแบบนี้ก็จะรวดเร็วหน่อยแล้วก็ประหยัดด้วยค่ะและก็แบบที่สามคือแบบเยอะมากเห็นเต็มตัวทุกซอกทุกมุมง่ามมือง่ามเท้าใบหูโอ้เยอะมากและที่สำคัญคือเห็นมันไต่ขึ้นในพื้นบ้านในซอกปูนแตกในผนังคือเห็นแล้วจะเอาแบบเร่งด่วนยังไงดีนะคะก็แนะนำเป็นแบบฉีดพ่นตามบ้านก็คือเป็นแบบผสมน้ำแล้วก็อาบให้น้องหมาได้หนึ่งพอเหลือจากการอาบหรือว่าจะผสมในกระบอกนะคะแล้วก็ไปฉีดพ่นตามบ้านได้นะคะก็แนะนำเป็นแบบนี้นะคะดังนั้นคุณแม่ๆท่านไหนที่กำลังกลุ้มใจอยู่ก็ไปสังเกตอาการของน้องหมาก่อนว่าเอ๊ะตอนนี้ของเรามันอยู่ขั้นที่หนึ่งยังไม่มีแต่อยากป้องกันอ่ะก็เลือกไปแบบกินแบบหยอดเบอร์ขั้นที่สองอุ้ยเริ่มมีละสี่ตัวห้าตัวแต่ยังไม่เห็นตามพื้นก็ใช้แบบหยดเอาก็ได้หรือ advance และเยอะมากๆนะคะก็ใช้แบบนี้ได้เลยนะคะนี่เป็นสูตรเข้มข้นที่บ้านมอมอใช้เป็นประจำก็ลองลองไปซื้อไปหามาใช้กันนะคะเพื่อความปลอดภัยของน้องหมาและความสบายใจของคนในครอบครัวจ้า